สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้พบกับน้ำเพชรอีกแล้วนะจ้า วันนี้น้องรันเป็นตากล้องให้น้ำเพชรจ้า เดี๋ยวน้ำเพชรจะมาตำ <laughs> เดี๋ยวน้ำเพชรจะมาตำข้าวปุ้นนะจ๊ะทุกคนเนี่ย มาตำข้าวปุ้นแล้วก็ใส่บักหอยของเฮานะทุกคน บักหอยเชอรี่หรือบักหอยแดง เนี่ย หัวหอยลวกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นี่ กินได้แล้วฮะ จะให้บอก แซ่บหลาย จะมีหมากกระถินด้วยนะวันนี้ หมากกระถินแล้วก็บักกระแชกนะทุกคน
ผักกระเฉด
ผักกระแชกนะ เราจะมีผักเครื่องเคียงเยอะแยะมากมาย จะมีหมากเล่นหมากนาว ไปเริ่มตำกันเลยจ้า พริกแห้งวันนี้ใส่พริกลงไป ที่ขาดไม่ได้คือกะปิ น้ำเพชรจะตำใส่กะปินะทุกคน ใส่กะปิลงไป ใส่กะปิลงไป หลังจากนั้นเราก็มาใส่น้ำตาล น้ำตาลทราย ใส่ลงไป แล้วก็เงียบนู่นเลย ใส่ลงไป นี่ <laughs> เนี่ย ทำคลิปกันสองคนนะ ก็ใส่ผงนัวนะ ที่ขาดไม่ได้คือใส่ผงนัว
ไป
ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลายเลยจ้ะทุกคน เนี่ย ใส่ไปเลย หลังจากนั้นก็ทำการโขลกนะ ทำการโขลกให้มันแหลกเนี่ย ตอนนี้ก็ตำตอนกลางคืนนะทุกคน น้ำเพชรกับน้องรันมากินตำตอนดึกๆ เดี๋ยวแม่ตื่นนะทุกคน อย่าเว้าดังหลาย <laughs> ตำก่อนจ้า เนี่ย ตำให้แหลกๆ นะจ๊ะทุกคน
จุดๆ นี่เด้อ จุดๆ นี่
ข้าวปุ้นอะ
สี่อัน
โอเค โอเค เนี่ย ตำให้แหลกๆ แล้วเราก็มาใส่บะเขือเล่นนะ เนี่ย มะเขือเล่น อันนี้คือมะเขือเล่น มะเขือเล่นหรือมะเขือ มะเขืออีจังบ่ฮู้ นี่จ้า นี่คือมะเขือเล่น หมากเล่นนะ หมากเล่นน้อยนะทุกคน หมากเล่นน้อยใส่ไปเลย ตำให้มันแหลกๆ ก่อน เนี่ย แล้วก็มาใส่หมากเล่นใหญ่ ใส่หมากเล่นใหญ่ก่อนจ้า ใส่หมากเล่นใหญ่นะทุกคนเนี่ย ปาดเข้าไป นี่ น้องรันกับน้ำเพชรกินตำตลอดเลยนะจ๊ะทุกคนเนี่ย ปาดเข้าไป ปาดหมากเล่นใหญ่นะน่า เว้าไปละ น้ำลายไหลย้อยเนี่ย ใส่บักนาว บักนาวจะขมๆ เนี่ยเด้อจ้า เพราะว่าเปลือกมันขม จะใส่แต่น้ำ บ่ใส่เปลือกนะจ๊ะ จะใส่แต่น้ำบักนาวนะจ๊ะ นี่น้ำมัน บ่ใส่เปลือกนะจ๊ะทุกคน มันขม เปลือกมะนาวขม น้ำลายไหลย้อย <laughs> น้ำลายไหลย้อย ใส่ลงไป
ล้างมือไปนำนะ
ใส่ลงไปแล้วก็ทำการคลุกเคล้า คลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ใส่ทีเด็ดของเราก็คือน้ำปลาร้าฝาสีเหลืองใส่ลงไป นี่ ใส่ลงไปก็ทำการ โคเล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 จ้า ชิมก่อน แซ่บหลายทุกคน นี่พระเอกของเราคือบักหอย บักหอยนะทุกคน บักหอยที่ เอื้อยมะนาวกับอ้ายโตมเพิ่นซื้อมาฝาก แต่กินยังไม่หมด ยังเหลือส่ำนี้ ก็ใส่ลงไปเลยจ้า นี่ ก็ใส่ลงไป ก็ใส่ลงไปเลยนะคะทุกคน เนี่ย เอาถ้วยก่อนนะ เดี๋ยวจะแบ่งข้าวปุ้น ตำเยอะกินไม่หมด กินสองคนกับน้องรัน ขออนุญาตใช้มือนะจ๊ะ ว่าเนาะ ว่าแบ่งแหละ
แบ่งอีก
ว่านะ
อิดเต็บแตะแล้วนะ
แบ่งไว้ก่อน นี่จะตำนะตัวเนี้ย เนี่ยใส่ลงไปเลย ใช้มือเลยนะจ๊ะ แล้วก็จะมาใส่นี่ผักกระเฉด ใส่ลงไป ผักกระเฉดหรือว่าผัก ผักหรือว่าแฮดะนะ <laughs> ทำไมนะ ใส่ผักกระเฉดเนี่ย มันทำการโคเรโคเรจ้า
บะดังก็ดะบักกระเฉด
ผักกระเฉด มีหน่อไม้ด้วยนะ จะใส่หน่อไม้ด้วยนะ เป็นตาแซ่บหลาย บ่วงน้อยๆ พอนะทุกคน เดี๋ยวน้ำเพชรขออนุญาตเอาช้อนก่อน นี่เราจะมาใส่หน่อไม้นิดนึงจ้ะ นี่ เพิ่มความอร่อยเนี่ย หน่อไม้ของเรา เราจะใส่บ่วงใหญ่ เป็นตาแซ่บหลาย นี่ นี่ ซิมก่อนนะจ๊ะ ซิมก่อนจ้า นี่ ขออนุญาตใช้มือเลยนะจ๊ะ ซิมก่อน น้ำย้อยๆ แซ่บหลายทุกคน แซ่บแฮงอีหลีจ้า เนี่ย ตำเสร็จแล้ว เรามาตักใส่ถาดของเราเนี่ยนะ นี่คือถาดของเราเพิ่มเดียวเนาะ นี่ เรามาใส่ถาดของเรา กินสองคนนะเนี่ย วันเนี้ย กินสองคน นี่ ตักใส่ถาดของเรา นี่จ้า เป็นจังใดนี่จ้า นี่ มีบักหอยหลายๆ นะนี่ทุกคน เป็นจังใดแน่ เป็นตากินบ่จ้า เดี๋ยวน้ำเพชรจะมาโรยหมากกระถินด้วย โดยการโรยหน้า นี่โรยอย่างนี้เลยจ้ะทุกคน นี่ ครบเครื่องนะวันนี้นะทุกคน โรยแล้วยังไม่ลืมไม่หมดยังอีก หมากถั่ว นี่คือหมากถั่วดินหรือหมากถั่วนะ ซื้อมาจากตลาด โรยเข้าครองนี่ โรยลงไป เป็นจังใดแน่จ้า เป็นตาแซ่บบ่ ยับเข้ามาใกล้ๆ สิน้องลัน เห็นไหมจ้านี่ อร่อยไหมจ๊ะ เก็บเครื่องก่อนนะทุกคน เดี๋ยวน้ำเพชรจะขึ้นไปตั้งในกระโตกเลยนี่ มากินนำกันเลยจ้า มาแซ่บๆ นำกันจ้า นี่เอามาใส่ตรงนี้ ผักก็เยอะแยะมากมาย เดี๋ยวเราไปกินตรงนั้นเลยน้องลัน อย่าวิ่งเด้อ ขยับไว้ อันนี้ข้าวปุ้นก็กินไม่หมด จ่งไว้ เดี๋ยวเก็บครกก่อน เดี๋ยวเก็บครกก่อนนะ เดี๋ยวไปกินตรงนั้น โจมเข้าไป นี่มากินตรงนี้นี่ นี่ มา มาน้องลัน เดี๋ยวกินนำกันสองสามคำ เดี๋ยวจะปิดคลิป เข้าไปน้องลัน ซิมดูสิน้องลัน สวัสดีจ้า นี่น้องลันคนสวยเนี่ย มาซิมดูว่าจะอร่อยไหมนะทุกคน มากินด้วยกันนะ มาแซ่บๆ นำกันเด้อจ้าเด้อ ตอนนี้ก็ประมาณ 7 โมงแล้วทุกคน <laughs> กินตามช่วง 7 โมงนะ ไม่เห็นอะไรเลยน้องลัน เห็นแต่ผักอะเต็มกระโตกเลย น้องลันเห็นแต่ผักเต็มกระโตกเลยน้องลัน กินดูสิน้องลันเนี่ย จะอร่อยไหม กินตอนค่ำๆ นะทุกคน อร่อยไหม น่ารับประทานจริงๆ นะทุกคน นี่ไงคือตำข้าวปุ้นนะ ตำข้าวปุ้นใส่หัวหอย นี่น้องลันกินเข้าแล้วไป โอ้โห แซ่บมากเลยทุกคน กินเข้าไปแล้วนี่ น่ารับประทานจริงๆ นะทุกคนเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวน้ำเพชรจะให้ดูนะ ข้าวปุ้นมันอยู่ทางลุ่มเนี่ย มันมีแต่หัวหอยนี่ ข้าวปุ้นกับหัวหอยจ้า กินกับผักบากกระถินนะทุกคน ดูก็ผักแวนด้วย กินกับผักแวนนะคะ มีผักบุ้ง อู้ ลืมใส่ผักชีนี่น่ะ ลืมใส่เลยทุกคน ผักหอมเปรย์ลืมใส่นะ ไม่เป็นไร โอกาสหน้าแก้มือใหม่ แล้วก็มีบัตร <laughs> แล้วก็มีผักกระเฉดนะ บ้านทุกคนไทยเขาเอิ้นผักกระเฉด แต่ว่าน้ำเพชรเอิ้นผักอาแชกนะทุกคน ผักอาแชกนี่น้องลันพันแล้ว กินให้ดูสิน้องลันจะคำหนึ่งสองคำ เอาจัดเข้าไป ทำนี่น้ำลายไหลย้อยแล้วทุกคน <laughs> น้ำลายไหลย้อยกับน้องรันกินเข้าไปแล้ว สุดยอดมากๆ เลย นี่น้องรันกินแล้ว นี่ นี่น้องรันกิน เดี๋ยวน้ำเพชรขอตัวไปกินกับน้องรันก่อนนะทุกคน คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวน้ำเพชรจะทำคลิปหน้าให้ทุกคนดูอีก นี่น้องรัน น้องรันกินคำโตๆ หน่อยสิ โชว์หน่อย นี่นะ น้องรันจะกินคำโตๆ ให้ทุกคนดูนะคะ นี่ข้าวปุ้นที่ตำไม่หมด เอาไว้กลัวกินไม่หมดสองคนพี่น้องนะ เดี๋ยวนะ <laughs> อร่อยมาก อร่อยมาก น้องรันจนกัดลิ้นตัวเองนะทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้น้ำเพชรก็ขอตัวทุกคนไปกินกับน้องรันก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายน้องรัน บ๊ายบายกล้องด้วยสิ นี่ มาเด้อจ้า มาแซ่บๆ นำกันจ้า